คุณฉัตรคะ งานแรกของคุณฉัตรวันนี้ ไปรับองค์หญิงนิสา องค์รัชทายาทลำดับที่สี่แห่งประเทศภูติน และคุณปกรณ์องครักษ์ขององค์หญิง เพื่อนสนิทของคุณธรที่สนามบินส่วนตัวของธนกิจกรุ๊ป แล้วพาองค์หญิงเดินทางตามหมายกำหนดการ หลังจากนั้นองครักษ์ปกรณ์จะเดินทางมาที่เพนท์เฮาส์ส่วนตัวของคุณธร Have a good day ค่ะ คุณ PA ฉัตร
องค์หญิงจะเสด็จประทับที่วังตามหมายกำหนดการ ผมได้จัดการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วยังไงต่อ แล้ว plan ของปกรณ์เป็นยังไงหรอ
ผมจะแวะไปเยี่ยมเพื่อนสนิทที่ชื่อทอนครับ ส่วนองค์หญิง จะเสด็จประทับที่วัง จะมีองครักษ์อับดุลลาซา คอยถวายการดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ขอต้อนรับสู่ประเทศไทยเพคะกระหม่อม เชิญประทับที่รถได้เลยเพคะกระหม่อม
วันนี้ไม่ต้องพูดราชาศัพท์กับเรานะคะ
ค่ะ
เราเปลี่ยนหมายกำหนดการแล้ว เราจะไปบ้านคุณทรด้วย
ฮัลโหล
เฮ้ยปกรณ์ เป็นไงบ้างวะ
บ้างเฮ้ย กูต้องขอโทษด้วยนะเว้ยพอดีองค์หญิงตามมาด้วยว่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เชิญประทับพระพุทธเจ้าค่ะ
อืมพี่ทอนเชิญนั่งค่ะ
ไม่ได้
ปกรณ์
นั่งได้
ผมขออนุญาตเชิญองค์หญิงรับประทานอาหารค่ำที่เพนท์เฮาส์ผม นับว่าเป็นการต้อนรับองค์หญิงมาที่เพนท์เฮาส์เป็นครั้งแรก
ได้สิคะ จะได้ไม่ต้องกลับไปทานมื้อค่ำคนเดียวเหงาๆด้วย
<laughs>